สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงนะคะ ชาวพิจิกเราเอ่อดูกันคลิปนี้นะคะ เป็นช่วงต้นปีของ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ เป็นสองอาทิตย์แรกของมกราคมนะ ชาวพิจิกท่านไหนนะคะ ถ้ามีหัวข้อไหนที่อยากให้ทำให้เป็นพิเศษนะคะสำหรับ ที่ไม่ได้เจาะจงจนเกินไปนะ ลองคอมเมนต์เข้ามานะคะ ถ้าเกิดว่าผู้อ่านทำให้ได้ผู้อ่านก็จะทำให้นะ ส่วน คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชาวพิจิกจะเป็นผู้ที่เกิดอยู่ในช่วง สิบหก พฤศจิกายนจนถึง สิบห้า ธันวาคมนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ชาวพิจิกว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับพิจิกบ้างนะ และไพ่อยากเตือนหรือแนะนำอะไรเป็นพิเศษนะคะ ขอพลังแห่งไพ่และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจากไพ่ให้ชาวพิจิกสิบใบค่ะ น้องหมาวิ่งอีกแล้วขอโทษนะคะ ชาวพิจิก เสียงเข้าไปในคลิป เสียง คือน้องหมาก็จะวิ่งทั้งวัน นะคะ แล้วก็ไม่เข้าใจ จริงๆเขาไม่ได้ปล่อยออกมานะคะ น้องหมาเนี่ยคือเป็นน้องหมาที่เลี้ยง แต่เขาจะพาออกมาวิ่ง ก็ไม่เข้าใจว่าวิ่งตั้งแต่เช้าไม่เลิกสักที เหนื่อยกับการที่ ที่น้องหมาต้องเห่าแล้วเข้าไปในคลิปนะคะ ขอโทษจริงๆนะคะ อ่ะ ทีนี้ไพ่เปิดมาแล้วไง แล้วเป็นไพ่สวยด้วย ก็เลยไม่อยากทำคลิปใหม่นะคะ เดี๋ยว มันจะไม่เหมือนเดิม เพราะว่าไพ่การเปิดครั้งแรกเนี่ยจะเป็นเป็นไพ่ที่เป็นไพ่จริงๆของชาวพิจิกนะคะ แล้วก็ถ้าจะให้ตัดต่อคลิปเนี่ย มันก็ไม่รู้จะตัดต่อยังไงนะ มันแค่สิบนาทีเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนิดหน่อยสำหรับเสียงน้องน้องหมานะคะ ชาวพิจิกนะคะ สองอาทิตย์นี้ ถือว่าดีนะ ดีมาก เพราะไพ่ดีทุกใบเลยนะคะ เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ ทำอะไรก็มีแต่คนรัก ไปไหนก็มีแต่คนชื่นชมเนาะ สองอาทิตย์นี้เป็นช่วงที่ออร่าค่อนข้างดีแรงมากๆนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของงานเองเนี่ย คุณก็เป็นที่ชื่นชอบ เป็นที่รักของคนรอบข้าง เป็นเป็นที่รักของคนรอบตัวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นจังหวะที่ดีนะคะสำหรับการที่คุณจะไปขอยอดขาย เอ่อหรือว่าไปขอการสนับสนุนจากลูกค้าหรือเข้าไปคุยกับหัวหน้าขออนุมัติเบิกจ่ายงบประมาณหรือแผนงานเสนอผลงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเข้าไปคุยได้เลยมันเป็นช่วงจังหวะที่คุณทำอะไรก็มีแต่คนชอบอ่ะมีแต่คนรักเนาะแล้วก็การสื่อสารการเจรจาของคุณในช่วงสองอาทิตย์เนี้ยค่อนข้างมีเสน่ห์คุณพูดอะไรไปคนจะฟังคุณพูดอะไรไปคนจะชื่นชอบนะคะแล้วก็ เอ่อพูดอะไรหรือแนะนำอะไรใครไปเนี่ยทุกคนจะจะเชื่อฟังหมดมันเหมือนคุณคุณให้คำพูด ที่ เหมือนกับเป็นคำปลอบใจ กับคนได้อย่างเงี้ยนะคะคือพูดไปแล้วเขารู้สึกเขาสบายใจเขาฟังแล้วเขารู้สึกดีขึ้นอย่างเงี้ยนะมันเหมือนช่วงเนี้ยคำพูดคุณมันมีเสน่ห์ตัวคุณเองก็มีเสน่ห์นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของงานเนี่ยมันก็เลยไม่มีปัญหาอะไรคุณใช้การเจรจาเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ใช้เจรจาเนี่ยค่อนข้างได้ผลในช่วงสองอาทิตย์นี้นะคะบริวารก็ถือว่าดีเขามองคุณว่าเป็นหัวหน้างานที่ดีเป็นผู้นำที่ดีเป็นผู้นำที่ ต้องต้องน่ายกย่องอ่ะแล้วก็เชื่อฟังอยู่ในโอวาทไม่ว่าคุณบอกอะไรซ้ายขวาเขาทำหมดนะคะคือไม่เกเรไม่ก้าวร้าวไม่เอ่อไม่ท้าทายนะคะถือว่าดีเพราะว่าสองอาทิตย์เนี้ย ด้วยความที่คุณมีเสน่ห์เนาะแล้วก็คำพูดของคุณนะมันมีเสน่ห์เพราะนั้นไม่ว่าคุณจะหยิบจับหรือทำอะไรอ่ะมันก็เลยเป็นที่ ชื่นชอบของคนทั้งหมด ไม่ว่าจะลูกน้องไม่ว่าจะลูกค้าไม่ว่าจะหัวหน้างานนะคะเพราะนั้นสองอาทิตย์นี้เป็นช่วงที่คุณต้องกอบโกยนะมันไม่ค่อยได้ออกไพ่แบบนี้มาสักบ่อยๆสักเท่าไหร่นะคะถึงบอกว่าไม่อยากเปลี่ยนเพราะว่าเสียงน้องหมาก็ ให้เห่านิดนึงไม่เป็นไรแต่ไพ่เราดีมากนะชาวพิจิกก็เลยต้องคีปไพ่อันนี้ไว้นะคะถือว่าดีสองอาทิตย์นี้เป็นช่วงที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ ทีนี้พอมีเสน่ห์แล้วเนี่ย เอ่อเรื่องงานอ่ะดีไหมดีงานก็ไม่มีอุปสรรคอะไรแต่ว่าเป็นงานที่ คุณอาจจะต้อง เหนื่อยหน่อยนะคะทำงานเหนื่อยแต่ว่าสำเร็จแล้วก็สำเร็จแบบ แบบรวดเร็วด้วยนะคะแล้วก็ได้เงินได้ทองด้วยคือเงินก็ดีนะคะเงินก็ดีนะสำหรับสองอาทิตย์นี้ของชาวพิจิกนะคะ เอ่อเงินดีขนาดไหนก็ดีขนาดที่ว่าคุณได้กินหรูอยู่แพงได้อะ สามารถที่จะช่วยอะไรใครได้หมดนะคะสองอาทิตย์นี้คือรอบตัวคุณก็ เต็มไปด้วยเงินนะคะไม่รู้ว่าเงินมาจากทางไหนมาจากหลายช่องทางนะแต่ว่าทำให้คุณสุขสบายนะคะเพราะนั้นการเงินไม่ติดขัดเลยสองอาทิตย์นี้ก็ดีเงินดีมากนะคะส่วนเรื่องของความรัก คนที่มีคู่ก่อนคนที่มีคู่เนี่ย เป็นช่วงที่คุณอาจจะไม่ได้โรแมนติกกันสักเท่าไหร่นะคะ แต่เป็นช่วงที่เหมือนคุณ เอ่อได้ปรับความเข้าใจได้ศึกษาคู่ของคุณ แล้วก็ได้ทำความเข้าอกเข้าใจกับคู่คุณนะคะ เหมือน เหมือนได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเพิ่มเติมมากขึ้น ได้มีการพูดคุยกันมากขึ้น แล้วก็ได้มีการ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ปรับตัวเข้ากันมากขึ้น ได้รู้ว่าคู่คุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร ได้ศึกษาคู่คุณมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เลยทำให้ความเข้าใจหรือว่าการที่อยู่ร่วมกันอ่ะ มันยิ่ง มันยิ่งดีขึ้น มันยิ่ง เอ่อ เข้าใจกันมากขึ้น มันยิ่งอยู่กันแล้วมีความสุขมากขึ้นนะคะ สำหรับคนมีคู่นะ ส่วนชาวโสดนะคะ ชาวโสดเนี่ย มันเป็นช่วงที่เหมือนคุณ คุณค้นหาตัวเองหรือเปล่า คุณยังเหมือนถามตัวเองอยู่อะว่า ฉันอยากมีคู่หรือเปล่า ฉัน ฉันยังพร้อมหรือเปล่า อย่างเงี้ย เหมือนคุณมีความสุขกับการทำงาน มีความสุขกับการหาเงิน มีความสุขกับเพื่อนร่วมงาน มีความสุขกับตัวเอง คุณก็เลยรู้สึกว่า มัน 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 มันไม่มีก็ได้ ไม่ได้เดือดร้อน มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ ลักษณะเนี้ยค่ะ คือเหมือนไม่มีฉันก็ไปหาข้อมูล ไปซื้อคอร์ส เรียนโยคะ ไป ไปเล่นกีฬา ไป เอ่อ ทำอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นความสุขของคุณนะคะ คุณมีความสุขกับตัวคุณเองได้อะ ลักษณะนั้นคือคุณไม่ได้เหงา ถ้าคุณอยู่คนเดียวคุณก็ไม่ได้เหงา คุณค่อนข้างรักสันโดษในช่วงสองอาทิตย์นี้นะ สำหรับชาวพิจิกนะคะ คือมีความ มีความรักสันโดษ อยู่คนเดียวก็ ก็ชิลดี สบายดี ไม่เป็นไร เที่ยวคนเดียว ช้อปปิ้งคนเดียว ก็ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เป็นลักษณะนั้นเนาะ สำหรับชาวพิจิกนะคะ แต่มันอาจจะเป็นแค่สองอาทิตย์นะ แค่ช่วงจังหวะสองอาทิตย์นี้แหละ ไม่ได้รู้สึกเหงา ไม่ได้รู้สึกว้าเหว่ ไม่ได้รู้สึกขาดนะคะ เอาโสดไปก่อนได้เนาะ ส่วนเรื่องของ อ่าสุขภาพนะคะ สุขภาพให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดจากเข่านะคะ หรือการเจ็บป่วยเกี่ยวกับเข่าไปจนถึงข้อเท้านะ ไปถึงเท้าเลยนะ ตั้งแต่เข่า ถ้าเกิดใครมีโรคข้อเข่าอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะปวดเข่าเจ็บเข่าอะไรพวกนี้เนี่ย เรามัดระวังนิดนึงในการใช้ข้อเข่านะคะ หรือถ้าไม่ได้ไม่ได้เอ่อเจ็บป่วยเรื่องเข่านะ หรือยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ก็ระวังอุบัติเหตุ อาจจะมีการหกล้มเข่ากระแทกพื้นนะคะ หรือว่าเดินชนอะไรแล้วเท้าเจ็บไปเหยียบตะปู เหยียบกระเบื้อง ไปโดน เอ่อ น้ำตำอะไรเงี้ยนะคะ เส้นตำหรือเป็นเล็บขบเป็นปลาปลาอะไรพวกนี้นะ ระมัดระวังตรงนี้หน่อยนะคะ ส่วน เรื่องอื่นๆอ๋อระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยนะจะมีความ ใจร้อนนะคะมีความคิดไวทำไวพูดไวหุนหันพลันแล่นตัดสินใจไว เห็นอะไรก็ปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยค่ะให้ให้ระวังนิดนึงเพราะฉะนั้นเพราะว่าด้วยด้วยสองอาทิตย์นี้คุณอาจจะต้องพูดเยอะสื่อสารเยอะ เอ่อใช้เวลากับคนเยอะนะคะมีการ เอ่อ เขาเรียกสร้างปฏิสัมพันธ์คือต้องพูดคุยกับคนรอบตัวเยอะหรืออาจจะต้องใช้การสื่อสารเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินทองนะคะซึ่งถ้าใครเป็นนักขายอยู่แล้วเนี่ย หรือเป็นพนักงานขายเนี่ยคุณอาจจะต้องเจรจาเพื่อจะกล่อมลูกค้าหรือเอ่อ ภาษาอังกฤษเขาเรียก convince เนาะเหมือนกับ กล่อมให้เขาซื้อของเราอ่ะเออพยายามชักจูงเออใช้คำว่าชักจูงโน้มน้าวให้เขาซื้อของหรือซื้อ product ของเราอย่างเงี้ยคุณก็ต้อง ระวังคำพูดนะคะที่คิดก่อนแล้วค่อยพูดนะอย่าอย่าพูดออกไปโดยที่ไม่ทันคิดนะระมัดระวังตรงนี้หน่อยนะคะมันจะประสบความสำเร็จแล้วก็โดยรวมๆแล้วเนี่ย เอ่อสองอาทิตย์นี้นะคะสำหรับคนที่ เอ่อไม่โสดนะคนที่ไม่โสดเนี่ยคุณมีโอกาสได้บุตรนะคะคุณมีโอกาสมีบุตรแต่ถ้าคนโสดเนี่ย ถ้าคุณไปเจอคนแบบ ปุ๊บปั๊บปิ๊งอย่างเงี้ยคุณระวังพลาดนะเพราะว่าโอกาสที่จะ พลาดก็มีนะคะแต่ถ้าคุณเป็นคนรักสันโดษอย่างที่บอกอ่ะมันก็ปลอดภัยไงก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดคุณไปเจอมันมันมีโอกาสที่จะเจอในบางคนที่ไปเจอแบบ เอ่อ ปิ๊งนะคะเห็นแล้วปิ๊งเห็นแล้วเอ้ยคนนี้มันโอเคคนที่ชอบแล้วไป พลาดพลั้งขึ้นมาเนี่ย โอกาสตั้งครรภ์มีโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะให้เรามัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะคะ ส่วน คนที่มีคู่ถ้าคุณอยากมีบุตรมีได้นะคะแล้วบุตรของคุณที่จะมาเนี่ยมันจะเป็นบุตรที่ ที่ค่อนข้างดีนะเป็นคนเก่งเป็นคนชอบเรียนเป็นคนชอบศึกษาเป็นคนชอบค้นคว้าคนเป็นคนที่เอ่อ ไม่ ไม่ชอบสุงสิงกับใครไม่ชอบสังคมเยอะนะคะเป็นเด็กที่ค่อนข้าง เอ่อจะเรียกว่า introvert เหรอมันก็ไม่ถึงกับ introvert นะแต่ก็อาจจะเป็นเหมือนกับ รักบ้าน ชอบอยู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยชอบสังคมเท่าไหร่ชอบอยู่บ้านอ่านหนังสือดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างรักบ้านแล้วก็ทำงานเก่งนะคะก็เป็นลักษณะประมาณนี้ก็ถือว่าถ้าเป็นบุตรได้มาช่วงนี้ ก็ดีนะคะเด็กคนนี้ก็ดีนะเอ่ออีกหน่อยก็เป็นครูบาอาจารย์ได้นะคะก็โตไปเป็นครูบาอาจารย์ได้ก็ถือว่าดีนะคะนอกนั้นก็ ไม่มีอะไรต้องห่วงนะ อุบัติเหตุร้ายแรงไม่มีนะคะ ก็สบายๆนะสำหรับสองอาทิตย์นี้ถือว่าดีมากๆของชาวพิจิกนะคะ ก็ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าชอบนะคะ กดติดตามกันไว้เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านนะ เพราะผู้อ่านจะทำคลิปมาให้ทุกๆสองอาทิตย์นะคะ ของทุกราศีเลยนะคะ ส่วนท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ที่มีเข้ามาทุกครั้งที่อ่านก็ชื่นใจทุกครั้งนะคะ ขอให้ชาวพิจิกทุกท่านนะคะ มีความสุขในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ขอให้ปีนี้เป็นปีทอง หยิบจับสิ่งใดขอให้เป็นเงินเป็นทอง มีโชคมีลาภ การงานรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะคะ ขอให้พบเจอแต่กัลยาณมิตร สิ่งร้ายสิ่งไม่ดีขอให้หมดสิ้นไปในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆ ที่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ มีแต่โชค มีแต่ลาภ และสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ